รอบแรกตีดอกปลายกิ่งกับหลังกิ่งเนาะหลังกิ่งข้างกิ่ง นะครับแล้วครั้งที่สองก็จะอยู่ในระยะประมาณนี้ครับ ในระยะประมาณนี้ ก็จะเอาออกอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วครั้งสุดท้ายเนี่ย ก็จะเป็นในระยะของมะเขือพวงเพื่อจัดกระปุกก็จะอยู่ประมาณขนาดนี้ นะครับ ขนาดนี้เราจะจัดกระปุกแล้วนะครับ กระปุกหนึ่งเนี่ยจะอยู่ประมาณ20ดอก โดยพื้นฐาน หนึ่ง
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราดูแล้วเนี่ยมันน้อยใช่ไหมครับ ส่วนของผมเนี่ยผมจะฉีกไปอีกนะ เพราะว่าไอ้น้อยๆอย่างเงี้ย จริง ๆ แล้วเวลาบานนะมันจะเยอะมากเลย นะครับ มันก็เลยต้องเอาออกอีกสักหน่อยหนึ่งลดอาหาร นะครับ เพราะว่าดูจากต้นเนี้ยออกเยอะมากเลยครับ ออกเยอะมากเลยยังไงอ่ะดอกมันก็เกินต้นอยู่แล้ว ดอกไหนดูไม่สมบูรณ์เล็กไปเอาออกเลย ในต้นเนี้ยที่
มาแต่งแขนงไปเห็นช่อดอกมากก็มาแต่งแขนงวงในแม่นบ่บาดนี้จนแทบว่าต้นสีเหลืองสีโลนพุ่นละอดน้ำนั่นเพราะว่าช่วงมันยังมีฝน ก็อดมาจนเห็นตาดอกแล้วก็จังมากระแทกน้ำ2 มื้อชั่วโมงติดต่อกัน มื้อเว้นมื้อ
สวัสดีครับเกษตรไทยยุคใหม่มาแล้วนะครับผม วันนี้นะครับสวนยายหนูอินเตอร์นะครับ พาทุกคนมาดู การจัดการดอกทุเรียนนะครับ ทุเรียนตรงนี้นะครับ เป็นทุเรียนที่ กันทรลักษ์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมเป็นทุเรียนภูเขาไฟอายุ 4 ปีนะครับ ผมเอาดอกปีแรกนะครับ ปีที่แล้วนะครับ เจ้าของสวนบอกว่า ติดดอกนะครับ แต่ ตัดทิ้งนะครับผม แล้วก็จะเอา ปีแรกคือปีนี้นะครับ อายุ 4 ปีนะครับจำนวน 10 ไร่นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ทุเรียนภูเขาไฟพิกัดนะครับ เป็นสวนของ แม่แหลมพ่อตุ๋ยนะครับ ผมบ้านโคกเจริญนะครับ ผม ตำบล ละลายอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูการจัดการดอกการแต่งดอกนะครับ โดยอาจารย์นุนะครับ ผมเดี๋ยวพาทุกคนไปดูครับ
บวกบวกไม่ถึง45ไม่ถึง50นะครับแล้วก็ออกดอกมาจะสังเกตว่าขั้วดอกจะค่อนข้างที่จะมีสารแพคโคอยู่นะครับก็เรียกว่าขั้วสั้นนั่นแหละ นะครับแต่ก็จะมีบางแปลงที่ได้น้ำถึงแปลงนี้ไม่ได้ฉีดจิ๊บเลยนะครับไม่ได้ใช้จิ๊บยืดขั้วเลยเพราะว่าเป็นทุเรียนปีแรกด้วย นะครับแต่ตอนนี้ ที่เราจะมาทำกันนะครับทำไมต้องบริหารจัดการดอก นะครับในขบวนการที่จะให้วันนี้ก็คือเป็นขบวนการบริหารจัดการดอกเลยนะครับว่าทำไมเราต้องทำนะครับ ดอกหนึ่งดอกเนี่ยนะครับดอกหนึ่งดอกเนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยครับเป็นดอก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 เนี่ยนะครับหลังจากที่เขา ในระยะตั้งแต่ตาปูตาปาเลยนะครับเข้าเหยียดตีนหนูเข้าถึงมะเขือพวงแล้วก็เข้าถึงในระยะมะเขือพวงเล็กมะเขือพวงกลางมะเขือพวงใหญ่ระยะหัวกำไลระยะดอกหอมระยะดอกบาน เขาจะใช้เวลาเดินทางอยู่ประมาณ2เดือน นะครับอันนี้โดยประมาณ2เดือนนะครับขึ้นอยู่กับการที่เราบริหารจัดการดอกดีไม่ดีด้วยถ้าเราบริหารจัดการดอกดีเนี่ยนะครับ ในระยะจากตาปูตาปาจนถึงดอกบานเนี่ยเขาจะใช้เวลาประมาณแค่50วัน นะครับเขาสามารถที่จะดอกบานได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการชิงจังหวะกันได้นะครับแล้วตัวต่อมานะครับใน1ดอกเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมเอานี้เลยแล้วกันเอานี้ดีกว่าสวยดีนะครับ ใน1ดอกเนี่ยครับ เขาจะกินพลังงานอยู่ประมาณ 2.4 กรัม นะครับ 2.4 กรัมใน1ดอก ประมาณนี้นะ1ดอกถามว่าใน1ต้นมีกี่ดอกครับตอนนี้ ใช่ครับ 2.4 กรัมนี่เป็นพลังงานที่เกิดจากการสังเคราะห์แสงด้วยนะไม่ใช่ปริมาณธาตุอาหารที่เราใส่ไป นะครับเพราะว่าเวลาที่เขาได้พลังงานหรือว่าได้ธาตุอาหารที่เราใส่ไปไม่ว่าเราจะฉีดพ่นทางใบหรือว่าใส่ทางดินก็แล้วแต่เขาจะต้องเอาไปสังเคราะห์แสงก่อนแล้วเปลี่ยนเป็นรูปของพลังงานก่อน แล้วดอกเนี้ยใช้พลังงาน 2.4 กรัม นะครับ ใน1ผลเนี่ยใน1ผลนี่เขาจะใช้พลังงานประมาณ750 กรัม นะครับอันนี้มีงานวิจัยรองรับนะเอางานวิจัยมาคุยให้ฟังนะครับ ใช้อยู่ประมาณ750แต่อันเนี้ย 2.4 ถ้า 2.4 ใน1ต้นมีประมาณสัก 20,000 ดอก ก็คูณด้วย 2.4 นั่นคือพลังงานที่จะสูญเสียไปกับดอก นะครับมันก็เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยทำไมวันนี้เราต้องแต่งดอกด้วย ผมเข้ามาที่ศรีสะเกษครั้งแรกเนี่ย ผมมาดูแปลงของแม่ตึมเจ้าของร้านโฉมงามพันไม้นะครับอยู่บ้านชำม่วง นะครับแล้วก็เข้าไปดู ผมก็เลยรู้ว่าอ๋อสิ่งที่นี่เขาบอกว่าเอ้ยขนาดฉันไม่แต่งดอกฉันยังเหลือลูกเท่านี้เลยแล้วทำถ้าเกิดฉันแต่งดอกฉันจะเหลือเท่าไหร่นั่นคือคำถามที่เขาถามผมมาแต่มันเพราะอย่างนั้นแหละครับเพราะว่าในส่วนที่เราไม่ได้บริหารจัดการดอกเลยเนี่ยกลับกลายเป็นว่าต้นเนี่ย คัดผลให้กับเราหมายความว่าถ้าต้นนี้ อันนี้เป็นทุเรียนอายุ4 ปีเป็นทุเรียนซ้อมดอกเนาะพูดง่ายๆถ้าเป็นทาง บ้านผมละกันทางจังหวัดระยองทางจันทร์ทางตราดเนี่ย นะครับ ทุเรียนแปลงนี้ต้นนี้นะครับจะไว้ลูกผลผลิตได้ประมาณ25ไม่เกิน30ผล นะครับถ้าเป็นที่นู่น แต่พอเป็นที่นี่เสร็จปุ๊บเนี่ย แปลง3ไร่เนาะแปลง3ไร่ก่อน แปลง3 ไร่เนี่ยปีที่แล้วอ่ะ ก็ให้แม่แหลมไว้อยู่ที่35ไม่เกิน40นะครับแต่แม่แหลมไว้60 50 70หมดเลยนะครับผมว่ากล่าวโอ้ยตายแน่อะไรเงี้ยผลสุดท้ายที่นี่ได้เปรียบมากก็คือในเรื่องของ ทรัพยากรดิน ดินมีความสมบูรณ์มากแล้วไว้เท่าไหร่ทุเรียนไม่โทรมปีนี้ผมก็เลยบอกว่าแล้วแต่แม่เลยแม่อยากจะไว้เท่าไหร่ก็เรื่องของแม่อะไรเงี้ยครับ เราไม่สามารถกำหนดได้ด้วยคุณภาพดินที่เขามีปีนี้เขาก็เลยวางแปลงนี้นะอยู่ที่30ไม่เกิน35ลูก นะครับต่อต้นอันนี้คือเขาไว้ได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีการในการแต่งและว่าเราจะแต่งยังไงถ้าเกิดต้นนี้จะไว้ประมาณ35ผล นะครับ สวัสดีครับแม่แต่เราจะดูภาพรวมก่อนว่า ในหนึ่งต้นเนี่ย เราจะดูภาพรวมว่ามันมีดอกรุ่นเดียวกันกี่ชุดก่อนตอนแรกนะครับถ้าดอกมันเป็นชุดเดียวกันต้องพยายามเอาไว้เป็นชุดเดียวกันให้ได้ภายในหนึ่งต้น ถ้ามันไม่ได้ก็ต้องเอาไว้2รุ่นภายในหนึ่งต้นแล้ว2รุ่นภายในหนึ่งต้น จะต้องมีกิ่งละรุ่น อันนี้คือโจทย์ของเราก่อน นะครับแล้วการวาง ในการวางตำแหน่งผลเนี่ยโดยส่วนใหญ่ที่ผมวางกัน นะครับผมจะใช้หลักการคำนวณเอานะครับว่ากิ่งนี้สามารถไว้ลูกได้ประมาณกี่ผล นะครับแล้วผมจะจัดกระปุก นะครับอันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแต่ในการแต่งดอกจริงๆแล้วถ้าในหลักการเลยตามหลักวิชาการเขาจะแต่งอยู่3รอบ นะครับรอบแรกคือตีดอกที่ปลายกิ่งในระยะเหยียดตีนหนูก่อนนะครับถ้าระยะเหยียดตีนหนูเดี๋ยวผมให้ดูก็ ประมาณขนาดนี้ก็ได้ ขนาดนี้ก็ได้อันนี้ก็ถือว่าเหยียดตีนหนู นะครับแต่ตอนนี้เราจะตีดอกปลายกิ่งทิ้งก่อนนะครับรอบแรกรอบที่2คือ รอบแรกตีดอกปลายกิ่งกับหลังกิ่งเนาะหลังกิ่งข้างกิ่ง นะครับแล้วครั้งที่2ก็จะอยู่ในระยะประมาณนี้ครับ ในระยะประมาณนี้ ก็จะเอาออกอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วครั้งสุดท้ายเนี่ย ก็จะเป็นในระยะของมะเขือพวงเพื่อจัดกระปุกก็จะอยู่ประมาณขนาดนี้ นะครับ ขนาดนี้เราจะจัดกระปุกแล้วนะครับ กระปุกหนึ่งเนี่ยจะอยู่ประมาณ20ดอก โดยพื้นฐาน1กระปุกไว้20ดอกแล้ว3กระปุกนับเป็น1ผล นะครับ3กระปุกนับเป็น1ผลกระปุกหนึ่งประมาณ20ดอก15ถึง20ดอกโดยประมาณนะครับใช้คำว่าประมาณอันนี้คือหลักการบริหารจัดการจริงๆแต่ตอนนี้ถ้าเกิดเราจัดการแบบนี้ไม่ได้จริงๆเราทำไงในเมื่อเราไม่กล้าที่จะแต่ง เราใช้แทงช่อเอา นะครับแทงช่อเนี่ยจะไว้ กลุ่มหนึ่งเลยประมาณสัก40 50ดอกเลยก็ได้ไม่เป็นไรอันนี้ก็เรียกว่าแทงช่อแล้วก็ทิ้งไว้เลยอย่างนั้นเลย นะครับ แต่พอเรามาบริหารจัดการจริงๆผมก็เลยรวบออกมาเลยด้วยปัญหาแรงงานทางภาคตะวันออกด้วยนะครับก็ส่วนใหญ่จะใช้แรงงานเขมร เราก็เลยปรับมาใช้แค่2รอบพอนะครับคือตีปลายกิ่งกับจับเลย2รอบก็คือเป็นมะเขือพวงรุ่นๆประมาณนี้ก็จัดกระปุกจัดช่อเอาเลยนะครับโดยพื้นฐานที่ผมทำกันที่นู่นเนาะ นะครับแต่ที่นี่ด้วยความที่อาจจะใหม่อยู่ถ้าเกิดจะไปทำแบบนั้นก็กลัว นะครับกลัวในเรื่องของเอ้ยมันจะมีลูกให้เรามากน้อยขนาดไหนเมื่อเราแต่งดอกทิ้งไปขนาดนี้อะไรเงี้ยครับเราก็จะมาใช้คำว่าแค่ตีปลาย กับแทงช่อเอาเฉยๆพอ นะครับก็คือตีปลายกิ่งรอบแรกแล้วรอบที่2ก็คือจะมาอยู่ที่การจัดการในช่อแล้วนะครับวันนี้ รู้สึกแม่แหลมเนี่ยตีปลายไว้บ้างแล้วนะครับแล้วก็มีการแทงทิ้งไว้บ้างแล้วแหละเพราะว่าสงสารต้นเพราะมันออกมาเยอะมากนะครับ ก็เลยวันนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับขอเรียนเชิญ คุณแป๊ะดีกว่า
ไม้เท่เลย
ผมจะมีไม้ส่วนตัวด้วยนะ
นั่น ไปเอาไม้ส่วนตัวมา
ฮัลโหล
เดี๋ยวผมให้คุณแป๊ะพูดถึงอุปกรณ์หน่อยครับ
ครับก็อุปกรณ์แล้วแต่หานะครับแล้วแต่หานะแต่ก็ที่ทำคุยถึงเจตนาให้ได้ทราบนะครับจริงๆแล้วเขาก็มีขายกันไอ้แบบเป็นง่ามเป็นคมๆอ่ะแต่สิ่งที่เราเจอกันส่วนใหญ่อ่ะ อันนี้เอาประสบการณ์มาคุยกันเวลาที่เราแต่งเนี้ยมันก็จะไปแทงเปลือกแตกไงเปลือกมันลอกถูกไหมครับแต่ถ้าลักษณะอย่างเงี้ยเนี่ยของเราอ่ะเราก็เปิดอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ แล้วก็ถ้าดีก็บิดมันบิดได้ด้วยไง มันบิดได้จะตียังไงก็ตีได้เห็นไหมครับมันไม่ต้องกลัวว่ากิ่งเรามีปัญหาไงครับเราก็เลยใช้ไม้ไผ่ที่ไม่ต้องมีต้นทุน นะครับถามว่าใช้ไม้ไผ่อะไรแล้วแต่หานะครับ บางทีวันนั้นผมไปเอาต้นไม้ยางนี่แหละแต่ไม้ยางมันหาง่ายไงนะครับก็แล้วแต่วิธีการก็เนี่ยครับทำงามๆนะครับอันนี้คุณแม่เขาทำมานะกระชับนี่ ก็นี่นะ <laughs> ส่วนแนวทางของการแต่งเนี่ยถ้าผมมองจากต้นนี้อันนี้จากที่ผมทำเนี่ยสมมติถ้าแปลงเป็นต้นนี้ถ้าเรามีแปลงเยอะขนาดนี้เนี่ยบางทีต้องคุยเรื่องของการจัดการเวลาปัญหาของการแต่งดอกคือเรื่องของการจัดการเวลาการจัดการเวลาเพราะว่าส่วนเยอะงานมันงานละเอียดบางคนเขาจะไม่ทำต้องเรียกอย่างนี้บางคนไม่ทำไม่เป็นไร ต้องบอกว่าไม่ทำไม่เป็นไรแต่เราต้องเข้าใจว่าถ้าเราติดแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปคอยแต่งลูกอยู่แล้วนะครับแต่ของผมเนี่ยผมมองว่าการแต่งดอกเนี่ยจะง่ายกว่าการแต่งลูกเพราะแต่งลูกขั้วเหนียววิธีการคือเราต้องไปคอยตัดคอยคิดคอยอะไรเงี้ยแต่พอถ้าเป็นดอกเนี้ยเราจัดการ นะครับจัดการได้เลยยิ่งไปปลายอย่างเงี้ยเราก็ลูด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 ที่ไม่จำเป็นออกเลยอย่างเช่นแบบนี้กิ่งลักษณะอันนี้เข้าเลยแล้วกันนะครับผมไม่รู้จะอธิบายไงนะกิ่งลักษณะแบบนี้นะครับถ้ามองจากกิ่งนี้กิ่งนี้คือกิ่งที่ง่ายๆก่อนแล้วกันอันนี้เอาง่ายๆก่อนที่มองง่ายๆที่เราทำกัน ถ้ากิ่งเนี่ยเขาเรียกกิ่งหลักจากต้นเนี่ยนี่กิ่งหลักใช่ไหมครับมาเนี่ยเราจะมีกิ่งหลักแล้วก็กิ่งรองลงมาอย่างเงี้ยถ้าเราเห็นว่ากิ่งหลักมีอยู่แล้วเนี่ยกิ่งรองผมไม่เอาเลยคิดง่ายๆ นะครับ คิดง่ายๆคือไม่เอาเพราะว่าเอาไปอ่ะเราก็ต้องไปเสียสมมุติถ้ามันติดแล้วเราไม่แต่งนะ มันติดตรงนี้เราก็ต้องใช้เชือกโยงนี้อีกก็ไปเสียค่าเชือกอีกเสียค่าแรงอีกถูกไหมครับที่เราไม่เอาคือเราตัดทิ้งเลยแล้วก็ถ้าเราเก็บเอาไว้ไม่ใช่ว่ามันไม่ติดนะครับ ข้อที่หนึ่งที่เราจะเจอกันคือกิ่งมันจะตาย นะครับพอกิ่งตายเสร็จปุ๊บเราต้องการอยากจะเอาไว้กิ่งเอาไว้ใบกลายเป็นว่าเราก็จะไม่ค่อยมีกิ่งที่ใบในจุดที่เราต้องการเอาไว้มันก็หายไปอีก เห็นไหมมันต้องคิดไปหลายๆขั้นตอนไปแต่ง่ายสุดนะครับก็คือถ้าเราเห็นว่ามีกิ่งหลักๆอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะเราจะเอากิ่งนี้ออกนะครับและอีกส่วนตัวเผอิญส่วนตัวไม่ได้เป็นคนมีสวนใหญ่ อันนี้บอกกับคนที่มีสวนเล็กๆอาจจะเอาแนวทางผมไปก็ได้ ท่านจะต้องเจอตอนมีปัญหาคือเรื่องของการปัดดอกถ้ามีโอกาส ติดกรรไกรไปด้วยไอ้แขนงเงี้ยเอาออกไปเลยเกะกะมากเลยตอนปัดดอกเนี่ย นะครับเอาออกไปเลยไอ้พวกเนี้ยไอ้ที่มันเกะกะเนี่ยนะครับเราต้องการที่อยากจะมีกิ่งแค่กิ่งหลักๆไอ้พวกนี้เวลาจะเงยขึ้นไปเนี่ยก็จะเจอทั้งใบทั้งดอกใช่ไหมจะปัดดอกก็ยากปีนแล้วปีนให้จบ แล้วถ้าต้นนี้เนี่ยถ้าเป็นทำงานนะฮะถ้าบอกตรงว่าเวลาจัดการเรื่องของเวลาเนี่ยเอาแล้วเอาให้เสร็จ ถ้าเรารอจนถึงขั้นเป็นมะเขือพวงแบบนี้แล้วเนี่ยจะกลายเป็นมะเขือพวงใหญ่นี่ก็ได้ นะครับเอาแล้วต้องเอาให้เสร็จอย่าปล่อยถ้าปล่อยก็ต้องย้อนกลับมาอีกแล้วมันก็ต้องยุ่งยากอีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารูดวิธีการของผมเนี่ยนิ้วก่อนถ้าง่ายๆเงี้ยนี่รูดออกได้เลย ทำไมรูดออกไอ้ข้างๆเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้ามันจะติดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะฉีกอยู่แล้ว ใช่ไหมครับเราต้องการที่อยากจะให้มันลงมาไม่มีทฤษฎีอะไรมากนะครับเอาจากประสบการณ์มาคุยนะครับก็คือถ้าเราอยากติดลูกอ่ะเราต้องเอาลูกที่มันห้อยๆไอ้ที่มันอยู่ด้านข้างที่อยู่ด้านบนเอาออกให้หมดง่ายสุด แต่ถ้ามันไม่มีจริงๆเก็บไหม เก็บเดี๋ยวเราไม่มีลูกใช้ ถ้ามันไม่มีจริงๆอันนี้คุยแบบกิ่งที่มันมีก่อนเห็นไหมครับแล้วพอเราแต่งเนี่ยเห็นไหม ถ้าเราดูแล้วนี่กิ่งมันไม่ได้ใหญ่มากแล้วต้นเนี้ยดูกิ่งนะครับดูกิ่งมันเยอะมากๆเลย ผมไม่ถือไม้ดีกว่าได้ยินไหม สมมุติถ้าไม่ถือไม้ได้ยินไหมครับ พอได้ยินนะ ครับ คือ ถ้าดูจากกิ่งเนี้ย ถ้าในส่วนตัวผมเนี่ยจะเก็บเอาไว้แค่ประมาณนัก3 ถึง 4ช่อเอง นะครับเพราะฉะนั้นอันดับที่ในหัวที่ผมจะคิดก็คือไอ้กิ่งออกข้างๆไม่เอานะฮะ กิ่งข้างๆไม่เอากิ่งแทงข้างบนไม่เอากิ่งปลายๆไม่เอา เอาให้เสร็จผมแนะนำนะครับวิธีการดูให้เสร็จเป็นกิ่งๆดูให้เสร็จเป็นกิ่งๆนะครับทุกท่านนะครับง่ายสุดเลย แล้วก็จะปีนก็ปีนขึ้นไปเนี่ยถ้าวิธีการที่ผมทำคือจะขึ้นไปไล่จากบนลงล่างมาจะมองง่าย อันนี้ส่วนตัวที่ทำแต่ถ้าทุกท่านมีทีมงานทำมีคนงานทำช่วยกันก็แบ่งกันแล้วแต่นะครับส่วนของผมก็จะเป็นวิธีการนี้ส่วนถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราดูแล้วเนี่ยมันน้อยใช่ไหมครับส่วนของผมเนี่ยผมจะฉีกไปอีกนะ เพราะว่าไอ้น้อยๆอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเวลาบานนะมันจะเยอะมากเลย นะครับมันก็เลยต้องเอาออกอีกสักหน่อยหนึ่งลดอาหาร นะครับเพราะว่าดูจากต้นเนี้ยออกเยอะมากเลยครับ ออกเยอะมากเลยยังไงอ่ะดอกมันก็เกินต้นอยู่แล้ว ดอกไหนดูไม่สมบูรณ์เล็กไปเอาออกเลย ในต้นนี้ที่ผมบอกว่าเอาให้เสร็จเพราะว่าอะไรเพราะดูแล้วเนี่ยทุกท่านเงยขึ้นดูนะฮะ ดอกรุ่นไหนเยอะครับ รุ่นไหนเยอะอันนี้ขออนุญาตถาม มะเขือพวงเยอะงั้นไอ้รุ่นเล็กๆอย่างเงี้ยเอาลงเลย ไม่ต้องเอาเก็บเอาไว้อันนี้ ไม่
ต้นหนึ่งมันต้องเก็บไว้สักให้มันเหลือสักสองรุ่นเผื่อกัน
ก็ไม่มีทฤษฎีหลักไม่มีมุมมองของอันไหนผิดอันไหนถูก แต่ที่ผมเอาออกเพราะว่าเวลาที่จังหวะที่ไอ้รุ่นเนี้ยเราต้องการ ให้น้ำอ่ะ มันจะติดไอ้รุ่นเนี้ยที่ว่าต้องการอดน้ำไง นะครับแต่ถ้าปัญหาคือสมมุติถ้าทุกท่านไม่ได้ทำสาร จะเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยเยอะ ดอกต้นหนึ่งอ่ะจะมีอยู่ประมาณ3รุ่นแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็ต้องประเมินนั่นเองนะครับว่า ในหนึ่งต้นเนี่ยเราจะเก็บดอกไว้แค่ไหนนะครับ เอากิ่งนี้เสร็จเนาะอันนี้กิ่งง่ายๆนะอันนี้เอาแบบเป็นจริงละนะครับเนี่ยที่ทำงานนะครับ เพราะนั้นแทงออกเนี่ย นะ เนี่ยเห็นไหมไอ้ไม้นี่มันก็เอาแค่นี้ครับเอาไว้เข้าแทรกแล้วก็ ตัดไป ส่วนอันนี้เยอะใช่ไหมครับเนี่ยเยอะก็ เอาออกบางส่วนก็ต้องระวังนิดๆบางที นะครับแต่ข้อดีของไอ้ไม้อย่างนี้มันก็ตรงที่ว่ามันแทงแล้วมันก็ ขาดแล้วขาดเลยแต่ถ้าไปเจอไอ้มีดอ่ะบางทีมันไปทั้งกระปุกเลย นะครับมันก็เจออย่างนี้อีก อันนี้พูดตรงๆนะ ไม่ใช่สวนตัวเองไงเกรงไง เกรง <laughs> ถ้าไม่
ทำตามที่สบายใจ
เอาตามที่สบายใจ
สบายใจได้เจ้าของอยู่ใกล้ๆ
เห็นไหมครับดอกนี้สวยไหมสวยเนาะอันนี้สวยไหมแต่มันมาอยู่ในจุดที่มันไม่ดีไงเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับแล้วเราก็จะทิ้งช่วงหน่อยสมมุติถ้ามันมีให้เลือกอ่ะเขาเรียกว่ามีให้เลือกเราก็ทิ้งช่วงทิ้งช่วงเห็นไหมครับ ไม่ต้องสนใจ
ไปจากน้ำเลย
<laughs> เอา อันนี้เอาไว้ตามเจ้าของ <laughs> อันนี้ของผมถือว่าเสร็จแล้วนะเพราะว่ามีเสียงเจ้าของมานะ นี่แหละมาดูอันอย่างนี้ครับมาดูอันอย่างนี้ไอ้แบบเนี้ยมันจะมีให้เราได้สังเกต ก็คืออย่างที่บอกครับวันนี้เราเห็นแล้วมันกิ่งมันมีดอกรุ่นนี้เยอะใช่ไหมครับรุ่นนี้รุ่นน้องเนี่ยผมไม่เอานะครับแล้วก็รุ่นที่มันอยู่ใกล้ๆกับต้นไปเนี่ยไม่ดีไม่ใช่ไม่ติดข้อที่หนึ่งคือมันติด ไม่ต้องโยง เพราะมันอยู่ใกล้ใช่ไหม แต่เวลาปัญหาคือสมมุติถ้าท่านเก็บเอาไว้ตรงเนี้ย สิ่งที่ต้องเจอคือพวกเราที่ต้องเจอคนตัดก็คือปัญหาคือปีนไม่ได้ครับ แล้วเวลาจะขึ้นไปก็ต้องโดนกระทงกระแทกสุดท้ายแล้วไอ้สิ่งที่จะเก็บเอาไว้อะมันก็ไม่เหลือเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราจัดการเพื่อให้งานเราง่ายด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือกิ่งตรงเนี้ย จะไอ้ลูกตรงเนี้ยมันจะเล็กกว่าในช่วงของกลางๆซะส่วนใหญ่เพราะอาหารจะดึงจากนู่นมานะครับแต่ที่เราเนี่ยเราแต่งตรงเนี้ยไม่ใช่ว่าบอกว่าโอ้ยลูกตัวนี้ใหญ่ใช่ไหมถึงต้องเก็บเอาไว้อะเพราะว่าอย่างที่บอกที่เราคิดอีกคือกิ่งนี้มันเล็กใช่ไหมครับก็ต้องไปเสียค่าโยง ถูกไหมเสียเรื่องของกิ่งจะหักเพราะฉะนั้นถ้ากิ่งอย่างเงี้ยเวลาจัดการถ้ามองพลืบเนี่ยอันนี้เอาออกไหมครับ ถูกต้องเอาออกเลยครับออกไปเลยเห็นไหมไม้นี่มันดีตรงเนี้ยเห็นไหมมันดันอย่างเงี้ย นะครับเนี่ยลูดๆไป ใช่แล้วมันตีได้หมดนะครับไม่ต้องกลัวมันเจ็บอย่างเงี้ย เอาให้สุดนะครับเวลาแต่งเอาให้สุดเพราะว่าเวลาที่ท่านต้องมาย้อนกลับใหม่อ่ะ โอเค พอหมดใช่ไหมครับหมดแล้ว ฮะ ไหนป้า
ผู้คนนอนบ่รับหรอมาเนี่ย
อ๋อเอาให้หน่อยเอาให้หน่อย เอาเลยครับเจอแล้วเอาเลยฮะโอเค ไอ้พวกนี้จะซ้อนเยอะโอเคนี่นะครับ แล้วนี่เห็นไหมอันนี้ใหญ่กว่าอันนี้เล็กกว่าถูกไหมครับอย่างน้อยก็เอาเล็กออกนะครับเอาข้างๆออก เวลาเกี่ยวแล้วมันมีหลายช่อเห็นไหมครับ นี่เอาออกเห็นไหม
เสียดายเนาะ
เสียดายครับเสียดาย อันนี้เอาออกไหมถ้าดูจากเอาออกได้ใช่ ใช่เพราะว่าไม่ใช่ว่าหนึ่งกระปุกเนี่ยเราจะไว้แค่ลูกเดียวนะครับเวลาที่มันสวยมันไม่สวยเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูตอนขึ้นลูกอีกใช่ไหมครับเผลอๆเนี่ยไอ้จุดที่เราไว้อย่างแบบแรกกิ่งเนี้ย ตรงนี้1ลูก2ลูก3ลูก4ลูก5ลูก6ลูกที่ท่านคิดว่า6ลูกเนี่ยไม่ใช่กิ่งเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยสุดๆเลยอ่ะถ้าจะรับได้จริงๆผมว่าไม่น่าเกิน3ลูก2ลูกถือว่าได้ทรงดีได้ไซส์ดีได้ขนาดดีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะเก็บเอาไว้ คำของเขาใช้คำว่าดึงลูกกันดึงทรงกันนะครับมันก็ต้องมาดูกันอีกว่าตรงไหนลูกสวยนะครับเนี่ยก็ประมาณอย่างนี้ ก็คิดกันง่ายๆคือให้มันห้อยลงง่ายสุดนะครับเวลาแต่ง ครับ นี่น้ำเหมือนเยอะนะ น้ำเยอะมันอันน้ำเยอะอันดับหนึ่งที่ความรู้สึกผมอะคือมันกรอบไงมันกรอบมากเลย มันก็พอได้นะช่วงนี้เร่งน้ำได้เร่งน้ำเยอะโตไวบานดีบานเร็ว แต่ข้อเสียคือมันก็มีโอกาสหลุดได้ด้วยเยอะพอสมควรอันนี้สวยไหมครับ
ไม่สวย
เก็บไหมเก็บไหม
ไม่เก็บ
ไม่เก็บครับผมไม่เอา ในส่วนตัวไม่เอา
ไม่อยากได้หรอกแถวนี้ ไม่อยากได้แถวนี้
โอ้ยตีออกอย่างกับใส่ปุ๋ยถ้าน้ำมากเนี่ยโอกาสติดก็น้อยลงน้ำน้อยโอกาสติดก็มากแต่ตอนนี้ถ้าเกิดน้ำน้อยจัดเลยเนี่ยไอ้ตัวหมวกเนี่ยมันจะไม่หลุด มันก็จะเป็นที่ซุกของแมลงซุกของหนอนเราก็จะเสียหายได้บางทีหมวกรัดลูกอย่างนี้ครับ มีผลหมดเลยเพราะฉะนั้น ทำยังไงก็ได้ให้น้ำใกล้เคียงที่สุดแต่น้ำพอดีไม่มีในโลกครับไม่มีคำว่าน้ำพอดีเพราะฉะนั้นเรื่องน้ำเป็นศาสตร์ต้องสังเกตเอา
และเสริมให้หน่อยนะครับคือช่วงนี้เห็นว่าดอกอย่างนี้แล้วเรานึกว่าติดแล้วอะไรเงี้ยแนะนำนะครับบำรุงต่อนะครับอย่าหยุดนะ บำรุงที่ดอกนี่แหละครับฉีดต่อใส่ยาฆ่าเพลี้ยฆ่าหนอนเพราะว่าถ้าขึ้นไปทุกท่านผมเชื่อก็ต้องเจอหนอน
หนอนมันจะเข้าช่วง ดอกหอม
นะครับเพราะหนอนมันจะเจาะตัวดอกเนี้ยก็
กับ แมลงที่มันจะกัดไอ้ลูก
ใช่ ก็แนะนำว่าเนี่ยเราสามารถที่จะฉีดได้นะครับก็ฉีดที่ดอกนี่แหละ
ตอนนี้ถ้ารุ่นนี้ฉีดไซเพอร์ได้
อย่าหยุดการบำรุงมันนะครับ เพราะเดี๋ยวถ้าเราหยุดการบำรุงอ่ะดอกมันก็ไม่ค่อย
พี่นุชถ้าเกิดรุ่นนี้แล้วใช้ไซเพอร์ได้ไหม
รุ่นนี้ใช้ได้ครับ
สมบูรณ์มากไง
รุ่นนี้ใช้ไซเพอร์ได้แล้วนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ไปปลายแนะนำไปปลาย ถ้าดูจากกิ่ง ไปปลายเนี่ยไม่ต้องเอาไว้ ไปปลายหมายถึงอย่างเงี้ยยอดๆเนี่ย ทำไมที่ต้องไม่ต้องเอาไว้เพราะว่า เวลามันติดลูกมันจะติดก่อน ถ้ามันติดก่อนข้างล่างจะไม่ติด
หมายถึงข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
แต่ถ้ามันติด เราไม่มีที่โยง
ถ้าเยอะขนาดนี้เอาปลายทิ้งตั้งแต่หัวเข่า
พอไม่มีที่โยงก็ต้องหาไม้มาค้ำมันอีก
ขึ้นจากหัวเข่าขึ้นไป
ก็แนะนำว่า
ข้างล่างมันพอ
เอาออก
มันพอแล้ว นี่กิ่งละสองลูกสามลูกมันก็เกิน 40
อันนี้ผมจะนึกถึงว่าเป็นสวนผมเองนะ
ข้างบนนี่คือออกหมดเลย
ใช่แต่สมมติว่า40กิ่งละสองสามลูก
อุ้ยเสียดาย
กิ่งอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นกิ่งตั้งแบบนี้โดยส่วนใหญ่กิ่งเนี้ยเขาจะไม่เอาลูก
กิ่งอย่างนี้ก็ไม่เอาแต่ถ้าเกิดกิ่งนี้เอาก็คือกิ่งตาย
เราต้องเอาไว้กิ่งแยก
มันจะไม่ได้
กิ่งแยกก็ต้องไปคัดกิ่ง
นี่กิ่งอย่างเงี้ยแขวนได้อย่างเงี้ยแขวนได้อาจจะลูกหรือสองลูกนึงก็ยังดีนะอย่างเงี้ย อันนี้แขวนได้แต่ก็ต้องทิ้งกิ่งกิ่งมันก็จะตาย
อันนี้เราก็จะทิ้งกิ่งอันนี้เขาเรียกว่าปล่อยทิ้งกิ่งได้
คือเอาไว้ลูกนึงก็ตัดทิ้งเลย
ใช่ครับ
เอาไว้หนึ่งช่อ
ใช่
ใช่
ก็จะประมาณนี้เอาไว้ลูกนึงอย่างเงี้ยก็เอาไว้ได้เผื่อไว้สักสองช่อหรือสามช่อก็ได้เอาไว้ผสมเกสร เพราะว่าท้องกิ่งมันแขวนไม่ได้ต้องไปแขวนไว้นู่น
อย่างเงี้ยเอาออกหมดใช่ไหมครับแถวนี้
ปลายเอาออกแต่เอาช่อไว้ครับเอาช่อไว้เพื่อจะแขวนลูกได้
เนี่ย
เอาไว้ช่อหนึ่ง
ไอ้เป็นเศษๆอย่างนี้มันพอแล้วเอาออกใช่ไหมครับ
เอาออกเลย
รบกวน เอารูดข้างบนรูดเลย
ปลายนี้ก็ไม่เอา
เราเอาเลย อย่างหนักเลยรู้สึก
กับใบมัน
เยอะไป
อันนี้มันก็ ใจหายเลย
มันเหลือแล้วมันเหลือแล้วยังไงก็อยู่
ประมาณนี้
ใช่
คือถ้าเวลาอันนี้เนี่ยเนาะมัน
เริ่มทำสารเนี่ยวันที่5 ตุลา
ครับ
บานนี้แม่ก็งดน้ำมาเลยเพราะว่ามันมีฝน
งดน้ำจักมื้อแม่
ห่วยเป็นเดือนเพิ่นได้อยู่
เป็นเดือนบ่ ครับ
เป็นเดือนบานนี้ก็ มาแต่งแขนงไปเห็นช่อดอกมากก็มาแต่งแขนงวงในแม่นบ่
ครับ
บานนี้จนแทบว่าต้นสีเหลืองสีโลนพุ่นละอดน้ำนั่นเพราะว่าช่วงมันยังมีฝน
ครับ ครับผม
ก็อดมาจนเห็นตาดอก
ครับ
แล้วก็จังมากระแทกน้ำ
ครับ
2 มื้อชั่วโมงติดต่อกัน มือเว้นมือ
หมายถึงไอ้ใต้ต้นแม่นี่ใส่สองหัวเนาะสปริงเกอร์
แม่นแม่นแม่นสองหัว
ใส่ชั่วโมงหนึ่งเลย
ชั่วโมงเลยหลังจากที่อดมาเป็นเดือน
ครับ ครับผม จักมื้อแม่ใส่ชั่วโมงหนึ่ง
ติดต่อกัน2 มื้อ
สองมื้อ
เทื่อละชั่วโมง
หลังจากนั้นคือแตกออกมาเลย
หลังจากนั้นเพิ่นก็ออกดอก
แม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังสองดอกบ่
บ่ได้ใส่เลย
คือเราสะสมอาหารตั้งแต่ที่แรกแล้ว
แม่นสะสมมาพอแล้ว
ปุ๋ยสูตรเดียวเลย
สูตรเดียวเลย
บ่ได้ใส่ยาหยัง
บ่ได้ใส่หยัง
ยากับยาบ่จักตัว
บ่ยากะเทละสองตัว
เป็นยาประมาณว่า
ยาล่าก็ เทื่อเป็นเทื่อ
ครับผม
บ่ได้ใส่แบบว่าทุกเทื่อนะ
ระยะตัวที่สี่เป็นตัวใดครับแม่
ฮะ
ยาตัวที่สี่
ยาต้นสีสีอีดีนั่นที่ช่วงบ้านได้เป็นดอกนั่นมีแตา
ตอนสะสมอาหาร
อาบา
ครับ
อาบากับไส้ปือ
ครับ
เสื้อล่ากะแมนโคเซฟ
ไอ้ปุ๋ยแม่ใส่ดูบ่ครับช่วงสะสมอาหาร
เดือนละสองเทื่อ
ประมาณนี้ครับต้นประมาณนี้แม่ใส่ประมาณจักกิโล
5 ขีด
5 ขีดต่อต้น
แม่น
จักมื้อเที่ยครับ
ห่วยใส่มานี่มันสิได้20มื้อแล้วเด้เพิ่นมาแต่งดอกแล้วเพิ่นจังสิใส่อีกว่าซั่น
หมายถึงแต่งดอกชุดนี้แล้วค่อยใส่อีก
แม่น
เราหลังจากนั้นน้ำเฮาลดลงส่ำใดครับ
น้ำบ่ลดเพิ่นมามีแต่เพิ่มช่วงนี้
ตอนนี้เป็นจักนาทีครับ
เดี๋ยวนี้50มื้อเว้นมื้อ
50 นาทีมื้อเว้นมื้อ
แม่น
หลังจากที่เฮากระแทกน้ำไปแล้ว
แม่นนี่ละช่วงเห็นดอกซ้ำนี่ละ
ก็เดินยาวเลย ครับ แล้วช่วงดอกก็ค่อยว่าไปกันอีกที่หนึ่งเนาะ
แม่นช่วงดอกบานเพิ่นก็ใส่รดน้ำอีก
รดน้ำอีก
แม่น
ช่วงหน่วย
ช่วงดอกช่วงน้อยรดเบิดบัดนี้แม่นแม่น
รดเบิดเนาะครับเนาะ โอเคครับขอบคุณแม่แหลมหลายๆครับผม
จ้า